ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ลอนดอนดาร์บี้ ฟูแล่มไร้มิโตวิช ติดแบน เชลซีลุ้นประเดิมเฟลิกซ์ เกรแฮม พ็อตเตอร์กุนซือสิงห์บลู สถานการณ์กดดันจำเป็นต้องกระตุ้นทีมหวนชัยในลีกอีกครั้ง โดยเกมนี้ลุ้นประเดิมสตาร์ป้ายแดงอย่างชอเฟลิกซ์ในเกมเยือนเจ้าสัวน้อยฟูแล่ม ที่เกมนี้ต้องไร้อเล็กซานดามิโตวิชกองหน้าตัวเก่งติดโทษแบนศึกลอนดอนดาร์บี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษ คืนวันพฤหัสบดีที่ 12 มกราคม 2566 รีวิวพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันพฤหัสบดีที่ 12 มกราคม 2566 ฟูแล่มปะทะเชลซีเวลา 3 นาฬิกาถ่ายทอดสดทูพรีเมียร์ HD 1 และ 2 สนามคราเวนคอตเทจลอนดอนฟูแล่ม ฟูแล่ม มาโกซินวากุนซือฟูแล่มพาทีมเข้ารอบนี้โดยอัตโนมัติ ก่อนเบียดชนะเลสเตอร์ 1-0 ในเกมลีกล่าสุด ก่อนอัดเฮาซิตี้ 2-0 ใน FA คัพเมื่อสุดสัปดาห์ เป็นการคว้าชัย 4 นัดติด ความพร้อมเกมนี้นาซินวาจำต้องปรับแนวรุกเมื่ออเล็กซานดามิโตวิชกองหน้าตัวเก่งติดโทษแบนหลังสะสมใบเหลืองครบโควต้า ส่วนนิสเกนเกบาโนที่เดี้ยงยาวอยู่รายเดียวก็ยังชวดเหมือนเดิม ส่วนการจัดทัพก็แน่นอนว่าจะมีการปรับเพียบแน่ หลังเปิดโอกาสให้พวกตัวสำรองและดาวรุ่งได้สลับมาโชว์ฝีเท้าบ้าง ทีนี้ก็ถึงคิวของพวกตัวหลักที่ได้พักหลายต่อหลายราย ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เลโน เคนนี่ เตเต้ ทิมรีม แอนโทนี โรบินสัน เชลปาลินญา และวิลเลียน กลับมาประจำการตามปกติ เชลซี เกรแฮม พ็อตเตอร์นายใหญ่เชลซีอยู่ในสถานการณ์กดดันและวิกฤตสุดๆ หลังแพ้แมนซิตี้คารัง 0-1 ในเกมลีกล่าสุด ก็ออกไปแพ้โดนเรือใบย้ำแค้นอีกชุดใหญ่ แพ้ไปขาดลอย 0-4 ในเกม FA คัพเมื่อสุดสัปดาห์ เป็นการแพ้ 2 นัดติดและไม่ชนะมา 3 เกมแล้ว แถมสภาพทีมก็มีปัญหาเพียบอีกด้วย คืออย่างน้อยก็ยังโชคดีที่ไม่มีใครเจ็บเพิ่มมาจากเกม FA คัพที่โดนซิตี้ทะลวงเละมา แต่ก็ยังขาดพวกที่เดี้ยงอยู่ก่อนหลายต่อหลายราย ไม่ว่าจะเป็นราฮีม สเตอร์ลิง คริสเตียน พูลิซิช เอดูอาร์เมนดี้ ริสเจม อาร์มาโด โบรยา ลูเบน ลอฟตัส ชีค เบน ชิลเวลล์ เวสลีย์ โฟฟาน่า และเอ็นโกโล กองเต้ ส่วนสองแข้งที่เพิ่งมาใหม่สดๆร้อนๆหลังตลาดหน้าหนาวเปิด ทั้งดาวิด ดาโฟ โฟฟาน่ากองหน้าไอวอรี่โคสต์และเบอร์นัวบาดีชิลกองหลังฝรั่งเศส รายแรกประเดิมไปแล้ว หลังลงเป็นสำรองในเกม FA ครับ แต่รายหลังก็น่าจะได้มีส่วนร่วมต่อไปทั้งคู่ ขณะที่ 2 แกนหลักในแดนหลังทั้งติอาโก้ ซิลวากัปตันทีม และมาร์ก กูกูเรย่าที่ได้พักก็จะ comeback ตามปกติ และที่น่าสนใจคือในรายของปีแอร์เอมริกโอบามยอง หัวหอกกาบองตัวเก่า ที่ฟอร์มน่าผิดหวังสุดๆ จนโดน drop ไม่มีชื่อเลยในเกม FA ครับ ก็ต้องลุ้นว่าจะได้กลับมามีส่วนร่วมหรือไม่ ส่วนหัวหอกใหม่ชอเฟลิกร่วมลงซ้อมกับทีมอาจจะมีโอกาสเป็นตัวจริง หากลงทะเบียนได้ทันเวลา นักเตะที่คาดว่าจะลงสนาม ฟูแล่ม 4-2-3-1 แบรนเลโน เคนนี่ เตเต้ โตซิน อาดาราบิโอโย ทิมรีม แอนโทนี โรบินสัน แฮร์ริสัน รีด ชัวปาลินญา บ๊อบบี้ รีด อันเดส เปเรรา วิลเลียน การอส วินิซุส เชลซี 4-3-3 เกปา อาริซาบาลากา เซซาร์ อัซปิลิกวยต้า ติอาโก้ ซิลวา คาลิดู คูลิบาลี มาร์ก กูกูเรย่า มาเตโอ โควาซิช จอร์จินโย คอนเนอร์ กาลาเกอร์ ฮาคิม เซียก ไคฮาแวส เมสัน เมาท์ ผู้ตัดสินเดวิด คูด เชลซีประกาศยืนยันคว้าตัวชอเฟลิกกองหน้าทีมชาติโปรตุเกสของแอตเลติโกมาดริดมาเข้าถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์แบบยืมตัวจนจบฤดูกาลนี้อย่างเป็นทางการแล้ว เมื่อวันพุธที่ 11 มกราคม สิงห์บลูจะต้องจ่ายเงินค่ายืมตัวดาวเตะวัย 23 ปีให้ตราหมีจำนวน 11 ล้านยูโร และเป็นฝ่ายจ่ายค่าเหนื่อยให้นักเตะ 100% รวมทั้งไม่ได้มีออปชั่นซื้อขาดแต่อย่างใด และตัวนักเตะได้ต่อสัญญากับแอตมาดริดไปจนถึงปี 2027 ก่อนยืมตัวแล้วด้วย เฟลิกซ์เผยหลังเปิดตัวว่าเชลซีเป็นหนึ่งในทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก และผมหวังว่าจะสามารถช่วยให้พวกเขาบรรลุเป้าหมายได้ ดังนั้นผมจึงมีความสุขมากๆ ที่ได้มาอยู่ที่นี่ และตื่นเต้นสุดๆ กับการที่จะได้ลงเล่นที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ ทั้งนี้เฟลิกซ์เป็นการเสริมทัพรายที่ 4 ของเชลซีในช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวต่อจากพวกดาวรุ่ง ทั้งอันเดร ซานโตส มิดฟิลด์บราซิเลียน เบอร์นัวบาเดชิล ปราการหลังชาวฝรั่งเศส และดาวิดดาโทโฟฟาน่ากองหน้าทีมชาติไอวอรี่โคสต์ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ